ฐานสำคัญ ก็เลยบอกว่า ยอมอกหักเพราะรักเมีย เนี่ยเพลงไอ้ยิ่งยงนะโยม เพลงถ้าเราฟังแล้วมันเกิดธรรมะ ขอให้เราฟังเป็น ถ้าฟังไม่เป็นเท่านั้นแหละ มันเกิด อารมณ์ เรียกว่าอิทธารมณ์ อิทธารมณ์แล้วก็ อารมณ์ที่เราชอบใจและไม่ชอบใจอนิถารมณ์ มันขึ้นอยู่ตรงนี้เองแค่นี้เองนิดเดียว ไม่มาก ขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ชอบ ไม่ชอบ โยมทานข้าวอร่อยไหมอร่อยอร่อย ก็กิเลส เนี่ยมันก็เป็นกิเลส เป็นยังไงทานข้าวอร่อยไหมโอ้ไม่อร่อยดอก ก็กิเลส เพราะฉะนั้นเราต้องทำเหมือนกันกับแพะ สิงโตมันตัวใหญ่ สิงโต เรียกพวกสัตว์ทั้งหลายนี่มามานี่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  เรียกม้า ดมปากฉันหน่อยสิ ได้กลิ่นยังไงบ้าง ม้ามันก็ดม โอ้ มันอุดจมูกแล้วมันกลิ่นมันเหม็น โอ้ เจ้านาย กินแต่พวกสัตว์ นี่มันปากเหม็นเหม็นนี่ เสือสิงโตตบพี่ ม้าตายเลย ตบครั้งเดียว เหม็นนี่ว่างั้น ก็เหลืออีกสัตว์อื่นๆโอ้เห็นสิงโตไปตบม้าที่ตายกลัวเหมือนกันตัวสั่น ก็เรียกมาอีก เรียกลามาอีก ลองดมปาก ฉันดูหน่อยที่เป็นยังไงบ้าง ทั้งจะเหม็นแล้วก็ตอบว่าอู้ กลิ่นหอมจังว่างั้น หอมนี่ตบพี่ ตายเลย ก็มีพวกแพะมันฉลาด เอางั้นแพะมาดมดูหน่อย โอ้เจ้านายอย่าให้ผมดมเลยวันนี้ผมเป็นหวัด ไม่ได้กลิ่นอะไรหรอก ดมได้ก็ไม่ได้กลิ่น ดีไม่ดีเชื้อโรคจะไปติดท่านอีก เป็นโรคเอดส์ว่างั้นเป็นโรคเป็นอะไรด้วย ก็เลยพ้นตาย เพราะฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกัน พระอาจารย์บุญช่วยท่านเทศให้ฟังที่ก็เปิดเทป เทศให้ฟัง หนู ต้องอยู่ในรู หนูนะประเภทหนูนะ ค้างคาวไปขุดรูอยู่มันผิดไหมหลวงพ่อ หลวงพ่อ ค้างคาวไปขุดรูอยู่นี่ ผิดไหม ผิดเนาะ ผิด หนูมันต้องขุดรู ก็เป็นธรรมะนะ ถ้าเราเอามาพิจารณาคือเราเนี่ยเป็นผู้พิจารณาไม่ใช่คนอื่นพิจารณา พิจารณาให้มันเป็นธรรมะ มันก็จะสอนเรา สอนเรา คนทั้งหลายในโลกเนี่ย โอ้ถ้ามีแต่คนดีหมดเนี่ยใครจะเป็นคนชั่วเนี่ย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโลกก็จึงสร้างมาให้มันกลมกลืนกันมีทั้งดีและชั่ว ให้คนดีมองดูคนชั่วว่า เอ๊ะแต่กูทำเหมือนอย่างนี้กับเขานี่มันเป็นยังไงเนาะ ขนาดแต่เรามองดูเขาทำไม่ดีเราก็ยังไม่ชอบเลยใช่ไหมหลวงพ่อ มันเป็นกระจกเงาให้เรานะ ให้เราส่องดูโอ้ มันเป็นอย่างนี้เองเราก็จะได้แก้ไขปรับปรุง ตัวอีกต่อไป เพราะฉะนั้นการฟังก็ดี การศึกษาก็ดีการปฏิบัติก็ดี เราฟังเพื่อกำจัด สิ่งที่กล่าวมาแล้ว กำจัดอะไรล่ะ กำจัดอวิชชาคือความไม่รู้ มากำจัด สิ่งที่มันปิดบังเป็นม่านปิดบังพวกเราเอาไว้ เรา ฟังเพื่อ กำจัดบาปกรรม อะไรที่มันไม่ดีก็กำจัดออก ฟังเพื่อตัดซึ่งความตระหนี่ ฟังเพื่อ ละ ทิฏฐิ ทำตัวตนให้เป็นสัมมาทิฏฐิ วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับ หลวงพี่จำชื่อไม่ได้จำได้แต่ฉายา ฉายาก็จำกลัวไม่แม่น ปะโม ทีโปนี่อะไร ใช่ไหม ฮะ ปะโมทิโต ปะโมทิโต เป็นบัณฑิตด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ท่าน ร่วมบริจาค ถวายเป็นเจ้าภาพถวายข้าวต้ม ได้ในสงฆ์กฐินทุกรูปเลยเนาะ บอกชื่ออาหารได้เนาะ ท่านก็ได้ผมก็ได้แหละอานิสงส์กฐินมันได้ถึงนุ่งยืดไปถึงเพ็ญเดือนสี่นะ เพราะฉะนั้นบอกชื่ออาหารได้ข้าวต้ม ถ้าหากว่าท่านไม่มีอานิสงส์ตรงนี้ อาบัติทุกคำกลืน ท่านจะกลืนไปกี่คำกี่ช้อน จะอาบัติทุกคำกลืน ถ้าเขาบ่งบอกถึงชื่ออาหาร เพราะฉะนั้นก็ ท่าน เป็นเจ้าภาพ ถวายมา 2,500 บาท แหมผมรับจนมือสั่นเลย แหม ได้กำตัง ทั้ง 2,500 บาท ก็ต้องขออนุโมทนาด้วยท่าน สร้างไปเถอะบุญกุศล ที่ละนิดละหน่อย ทำบ่อยๆย่อมได้ผล เหมือนกันกับเราเอาภาชนะไปวางไว้กลางแจ้ง ฝนตกลงมาที่ละหยดละหยาดย่อมเต็มไปด้วยน้ำฝนฉันใด ไม่ต้องอธิบายหรอกมีแต่นักธรรมตรีธรรมโทเอกทั้งนั้นเนาะ เอาโยมคุกเข่าขึ้นกราบ กราบคนละครั้งได้โยมเด้อ เอาหนึ่งสองสาม โอ้กราบคนครั้งจริงๆ เมื่อวานเห็นกราบคนละครั้งแล้วได้พร้อมกันพรึบพรึบ อ้าวโยมลุกก่อนก็แล้วกัน ลุกก่อน ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนอนหลับฝันดีมีพลานามัยเข้มแข็งให้ ทานยาด้วยได้โยมเนอะดูแลสุขภาพ ร่างกายของตนเอง พวกเราและท่านทั้งหลายก็คงครบเลยเนาะ ครบไหมหลวงพ่อครบไหม อ้าวนิมนต์ครับ นิมนต์ ของเราครบเนาะ
พร้อมและกราบครับ